จ่าชี้เป้า 3 ตัวโคตรเจ๋ง ช่วงเวลาตี 2:45 นาทีทั้งหมดเลยนะครับ ไปกันที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพปอร์ตสมัธอันดับที่ 20 33 คะแนน พบกับอิปสวิชทาวน์อันดับที่ 4 51 คะแนนครับ ก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นทางฝั่งของอิปสวิชทาวน์ที่บุกมาบังคับชนะ ซึ่งคู่นี้จะมองว่าจะเป็นปอร์ตสมัธที่เปิดบ้านไม่แพ้ครับ เหตุผลก็คือผลงานช่วงนี้ของอิปสวิชทาวน์นั้นก็ค่อนข้างที่จะสะดุดมา 2 นัดติดต่อกันนะครับ เกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับเปสตันนอร์ทเอนด์มา1-1 ที่สำคัญการเล่นนอกบ้านของพวกเขาช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ชนะแค่เกมเดียวจาก 5 นัดหลังสุด ผิดกับทางฝั่งของเจ้าถิ่นอย่างปอร์ตสมัธที่ 4 นัดหลังนะครับไม่แพ้ใครชนะ 2 เสมอ 2 เกมนะครับจากเกมนัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านถล่มเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมา 3-0 การเล่นในบ้านของพวกเขาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ 5 นัดหลังแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น แม้ว่าในแง่ของ Head to Head อิปสวิชจะดูดีกว่าก็ตามแต่เกมแก่การบุกมาเยือนของอิปสวิชทาวน์ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เชื่อว่าเกมคู่นี้จะเสมอกันนะครับเชียร์ไปที่ทางฝั่งของปอร์ตสมัธกันได้เลยครับ ไปกันที่คู่ของฮัลล์ซิตี้อันดับที่ 3 53 คะแนนนะครับพบกับวัตเฟิร์ดอันดับที่ 10 43 คะแนนครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นทางฝั่งของฮัลล์ซิตี้ที่เสมอเสียหายครับคู่นี้จะมองว่าจะเป็นฮัลล์ซิตี้ที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับเหตุผลก็คือฮัลล์ซิตี้บอกเลยว่าช่วงนี้ผลงานยอดเยี่ยมมากๆ 5 นัดหลังชนะมา 5 เกมรวด นัดล่าสุดบุกไปเฉือนแบล็กเบิร์นมา1-0 และก็ผลงานของวัตเฟิร์ดนะครับผู้มาเยือนช่วงนี้ผิดกันเขาเรียกว่า ค่อนข้างย่ำแย่มากๆนะครับไม่ชนะใครเลยใน 5 นัดหลังสุดแพ้ถึง 3 เสมอไป 2 เกม เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อสวอนซีมา0-2 ครับในแง่ของ Head to Head แม้ว่าวัตเฟิร์ดจะดูดีกว่าก็ตามแต่ผลงานช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าย่ำแย่สุดๆฮัลล์ซิตี้ดูดีกว่าทุกกระบวนท่าเชียร์ไปที่ฮัลล์ซิตี้กันได้เลยครับไปกันขยับไปกันที่ศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับไปกันเป็นคู่ของโบโลญญานะครับอันดับที่ 10 มี 30 คะแนน พบกับ AC มิลานนะครับรองจ่าฝูง 47 คะแนนครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นทางฝั่งของ AC มิลานนะครับที่บุกมาเหนือกว่าเสมอเสียหาย ซึ่งคู่นี้จะมองว่าจะเป็นมิลานนะครับที่บุกไปสามารถเอาชนะได้สำเร็จนะครับเหตุผลก็คือผลงานของโบโลญญาช่วงนี้นะครับก็ถือว่ายังค่อนข้างจะสวิงนะครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมจาก 5 นัดหลังสุดนะครับลงสนามเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกบุกไปเอาชนะมัคคาบี้เทลอาวิฟมา 3-0 ส่วนเกมลีกนัดล่าสุดนั้นก็ บุกไปพ่ายแพ้ต่อเจนัวมา 2-3 นะครับส่วนผลงานของมิลานถือว่าเป็นทีมแพ้ยาก 5 นัดหลังชนะ 2 เสมอ 3 เกมนัดล่าสุดนั้นก็เพิ่งจะบุกไปเสมอกับโรม่ามา 1-1 ครับแม้ว่าในแง่ของ Head to Head จะเท่ากันก็ตามแต่นะครับแต่ต้องบอกว่ามิลานช่วงนี้พวกเขาต้องการคะแนนเพื่อที่จะไปเบียดจ่าฝูงอย่างอินเตอร์มิลานอยู่ณขณะนี้นะครับแม้ว่าจะตามหลังอยู่หลายคะแนนก็ตามแต่ต้องการที่จะลดช่องว่างนั่นเองดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ AC มิลานกันได้เลยครับ